สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่หก เมษายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับถ่ายทอดสดทางช่องเจ็ดสีเวลาประมาณบ่ายสองครึ่ง คู่แรกนั้นก็จะเป็นทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรพบกับทางด้าน ดาวสยาม ส.เดชะพันธ์พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อย ยี่สิบห้าปอนด์ คู่ที่สองจะเป็นมนต์พระรามศิษย์เพชรฉลูกัณฑ์พบกับทางด้าน น็อตใหม่วาอุรชาพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสองปอนด์ คู่ที่สามคู่รองเอกรายการวันนี้ ไกรทองพียูผ้าใบพบกับทางด้านจอมโหด วาอุรชาพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์ และคู่เอกรายการวันนี้ก็จะเป็นเพชรแสนแสบสจารุวรรณ หรือเจ้าเพชรแสนแสบสจทงประจีนเดิมนะครับพบกับทางด้านพบกับทางด้านปานเทพศิษย์หนุ่มน้อยนะครับพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์ ต่อไป มาดูน้ำหนักเมื่อเช้านะครับคู่แรกนั้น ทัพหลวงมา หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดแปด ขาดไป ศูนย์จุดสอง ดาวสระดาวสยามมา หนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์เท่าพิกัด มนพระรามมา หนึ่งร้อยสองจุดแปด ลดไป ศูนย์จุดแปด น็อตใหม่มา หนึ่งร้อยสองปอนด์เท่าพิกัด ไกรทองมา หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดแปด ขาดไป ศูนย์จุดสอง จอมโหดมา หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดแปด ขาดไป หนึ่งจุดสอง โอ้ขาดเยอะอยู่นะครับ เพชรแสนแสบมา หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์ส่วนปานเทพ มา หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์เท่าพิกัด นี่คือน้ำหนักเมื่อเช้านะครับแฟนคลับก็ลืมนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอด แอด พี เค สองสี่ หลายพักยกระบบอัตโนมัตินะครับสิ่งดีที่ผมแนะนำ ผมแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับใต้คลิปนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย เข้าไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัครได้เลยนะครับหากติดขัดหรือไม่เข้าใจตรงไหน โทรสอบถามผมได้ตลอดเวลานะครับ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ ผมพร้อมให้คำแนะนำทุกๆท่านเลยนะครับที่ตรงนี้ราคาร้อยละบาท สองร้อยละบาทเพื่อให้เราตั้งตัวบังทุน ใช้สิ่งดีที่ตรงนี้เป็นหลักประกัน ในการหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวเราได้นะครับ ราคาเรทเปิดมากว่ามันชกสองวันสามวันเลยช่องเจ็ดสีช่องสามบอมน้อยเปิดมากว่ามันชกสองวันสามวัน รายการศึกมวยวันเปิดมากว่ามันชกเป็นอาทิตย์แล้วก็ทุกทุกวันที่มีมวยเนี่ยหลังการชั่งน้ำหนักก็จะมีราคาเรทให้เราเข้าไปศึกษานะครับเข้าไปดูเข้าไปจดข้อมูลไว้ ราคาอะไรต่ออะไรลองไปทางไหนเราจะรู้ เราจะเห็นด้วยตนเองนะครับไม่มีใครใครหลอกเราได้ แอด พี เค สองสี่ ที่เดียวจบครบทุกความมัน การันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับแล้วก็แฟนคลับอยากเป็นพี่น้องร่วมใจกับ แอด พี เค สองสี่ นะครับซึ่งเป็นกลุ่มไลน์ที่ตรงนี้ก็จะมี มวยรักมวยชอบจากเกจิอาจารย์หลายๆท่าน มีน้ำหนักมีฟอร์มการชก แล้วก็มีราคาสดๆส่งให้ฟรี ทั้งหมดไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับอยากเป็นพี่น้องร่วมใจกันนี้ก็บันทึกเบอร์ผมนะครับ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ ขึ้นไลน์ทักมาได้เลยบอกว่าอยากเป็นพี่น้องร่วมใจกับ แอด พี เค สองสี่ พวกเรา ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับ เดี๋ยวนี้มีพี่น้องร่วมใจคาอยู่ สามพัน กว่าท่านเลยนะครับต่อไปมาดูมารักมาชอบผมเลยนะครับคู่แรกนั้นทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรตัวนี้หนักแรงฟอร์มสด ลุ้นนับน็อกได้ตลอด ส่วนดาวสยามนี่ประเภทแข็งแกร่ง ทีมงานสเดชพันธ์ทำมวยแกร่ง ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับวันนี้มวยใกล้เคียงใกล้เคียงกันมากไม่ห่าง แต่ผมยังชอบไปที่ลูกเด็ดขาดของ ทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรวันนี้น่าจะ เอาชนะได้เกมสั้นเกมยาวมีลุ้นตลอด มาดูคู่ที่สองก็บนพระรามศิษย์เพชรรู้กันตัวนี้หนักแรงมีลุ้นตลอดชกช่องเจ็ดสีนี่เก่งเป็นพิเศษ เจอกับน็อตใหม่น็อตใหม่เนี่ยเคยดูดีแข้งเนียน ฝีมือเยี่ยมแต่ผมยังชอบไปที่ความหนักแรงของ มนพระรามศิษย์เพชรจะรู้กันซึ่งเป็นพระเอกเจ็ดสีนะครับ มาดูคู่ที่สามกับไกรทองที่อยู่ผ้าใบตัวนี้หนักแรง เดินดีแต่ว่ากระดูกเป็นรอง คู่ชกคือจอมโหดตัวนี้แข้งเนียนรวดเร็วฉลาดหลักเหลี่ยมหลักเหลี่ยมดีคู่นี้ผมชอบไปที่กระดูก และความรวดเร็วของจอมโหด เข้าแล้วจะบอกตัวบางทุนนะครับเพราะว่าไกรทองหน้าเสือดีและก็สู้ดีมาถึงคู่เอกรายการวันนี้ครับเพชรแสนแสบเตะขาต่อยหมัดรุนแรงรุนน้ำนอกได้ ส่วนคู่ชกคือปานเทพศิษย์หนุ่มน้อยตัวนี้ก็สู้ดีใหญ่ยาวต้นต้นนี่ เพชรแสนแสบไปกว่าแน่นอนเข้าเพชรแสนแสบไว้นะครับ ลุ้นนับนอกได้ต้นต้นไม่นับไม่นอกค่อยขยับขยายบางตัวเอานะครับผมชอบไปที่เพชรแสนแสบสจารุวรรณนะครับต้นต้นลุ้นนับนอก สรุปมารักมาชอบวันนี้คู่แรกชอบไปที่ทัพหลวง คู่ที่สองชอบไปที่มนพระรามศิษย์เพชรรู้กัน คู่ที่สามชอบที่จอมโหดและปิดท้ายรายการด้วย เพชรแสนแสบต้นต้นลุ้นก่อน ไม่นับไม่นอกค่อยขยับขยายบางตัวเอานะครับขอบคุณสำหรับ กำลังใจที่มีผมมาโดยตลอดนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ